ร้านอ่ะจะอยู่ที่หน้าสถานีรถไฟเลย นี่ โอ้ ซื้อลูกชิ้นไปกินในปราสาทได้ไหม MV ของลิซ่านะครับ โอ้โห Good morning นะครับทุกคนตอนนี้เป็นเวลา 5:10 น.นะครับนี่จริงๆนะไม่ได้โกหกนะครับคือวันนี้ตามหน้าปกคลิปเลยนะฮะนัทกำลังจะไปกินร้านลูกชิ้นที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับผมหลังจากที่นัทได้ดูวูดดี้สัมภาษณ์ลิซ่าเนี่ย
มันเป็นอะไรที่แบบว่า popular มากที่เราจะต้องไปยืนกินลูกชิ้นตรงสถานีรถไฟบุรีรัมย์ค่ะ มันเด็ดตรงที่น้ำจิ้มบุรีรัมย์เจ้านั้นคือแบบมันเด็ดมากๆค่ะ
ก็จะแบบลิซ่าก็จะมีพูดถึงร้านลูกชิ้นนะครับที่เขากินที่จังหวัดบุรีรัมย์แล้วก็แบบตัวน้ำจิ้มที่เป็นน้ำพริกเผาแบบเด็ดๆนะครับแล้วก็รู้สึกว่าอยากกินขึ้นมาทันทีเลยนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าไอ้ร้านเนี้ยมันเป็นยังไงหน้าตาเป็นยังไงรสชาติเป็นยังไงนะครับผมซึ่งการเดินทางของเราเนี่ยก็เดินทางโดยรถยนต์นะครับผมสาเหตุที่เราเดินทางโดยรถยนต์เนี่ยเนื่องจากว่าเมื่อวานเนี่ยเราลอง search flight ดูแล้วนะครับแล้วก็มัน flight มันมีแค่วันนี้วันเดียววันพุธนะแล้วก็มีทีนึงก็คือวันศุกร์เลยนะครับซึ่งวันพุธวันนี้มันจะมี flight ตอนบ่าย 2นะครับก็ถึงนั่นประมาณบ่าย 3แล้วก็ขากลับเนี่ยมันมี4โมงใช่ไหมซึ่งถ้าเกิดว่ามี gap ประมาณชั่วโมงถึง2ชั่วโมงอ่ะเดินทางด้วยเครื่องบินอ่ะไม่น่าทันนะครับนัทก็เลยเดินทางโดยรถยนต์นะครับซึ่งใช้เวลาประมาณกี่ชั่วโมงนะพี่เอ
5 ชั่วโมงครับผม
5 ชั่วโมงพอไหมครับ
พร้อมสุดๆเลย
นี่ก็เดี๋ยวไป เจอกันที่บุรีรัมย์นะครับระหว่างนี้ก็เดี๋ยวเราเจออะไรก็เดี๋ยวถ่ายไปด้วยแล้วกันนะครับ บ๊ายบาย
ตอนนี้ฟ้าสว่างแล้วนะครับ แต่ว่า ไม่เห็นพระอาทิตย์ใดทั้งสิ้นนะครับ วันนี้แบบ cloudy มากๆเลยนะครับ ก็ขอตัวไปนอนต่อก่อนแล้วกันนะครับ
ขอแวะทานข้าวนิดนึงนะครับแบบหิวมากด้วยความที่เราตื่นตี 3ตี 4เนาะตอนนี้มันก็ประมาณ9โมงเช้าแล้วเราเดินทางมาแล้วประมาณ5ชั่วโมงครึ่งนะครับทุกคนแล้วก็รู้สึกหิวมากเลยก็เลยแบบหาอะไรรองท้องก่อนนะครับแล้วก็จะมีการเปลี่ยนแผนนิดนึงคือตอนแรกอ่ะเราก็จะตรงไปกินลูกชิ้นเลยแต่ว่าไหนๆอ่ะก็มาแล้วนะครับเราจะออกนอกเส้นทางไปประสาทพนมรุ้งนิดนึงซึ่งเป็นหนึ่งในฉากของ MV Lisa ก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ประสาทพนมรุ้งนะครับ ทุกคนสิ่งที่เราไม่อยากให้เกิดขึ้นมันก็เกิดขึ้นแล้วนะครับนั่นก็คือฝนตกนั่นเองตกหนักมากๆเลยดูดิ มาตกอะไรตอนนี้นะครับก็ขอภาวนาให้ที่ปราสาทเนี่ยฝนไม่ตกนะครับแล้วก็ตอนกินลูกชิ้นด้วยขอให้ฝนไม่ตกสาธุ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  สวัสดีครับ ครับวันนี้ค่าเข้าคนละเท่าไหร่นะครับผม
เสียค่ารถ50 บาทค่ะแล้วคนละ20
ค่ารถ50แล้วก็คนละ20เนาะ ขอบคุณนะครับ โอเคได้ตั๋วมาแล้วนะครับไปเราขึ้นไปบนปราสาทกันนะครับ ฮัลโหล ตอนนี้นะก็อยู่ที่ด้านหน้าปราสาทแล้วนะครับผมที่นัดไปลงฝั่งนู้นน่ะมันจะเป็นฝั่งด้านหลังนะครับถ้าเกิดว่าใครขับรถมาครับก็ให้เดินเลาะๆมาฝั่งตรงนี้นะครับฝั่งข้างหน้าก็จะเป็นฝั่งที่อยู่ใน MV ของลิซ่านะครับ นี่ข้างหลังสวยงามมากๆเลยนะครับนี่ก็แบบเป็นการมาที่นี่ครั้งแรกนะครับก็รู้สึกว่าประทับใจนะครับแล้วก็ชอบมากเลย ถึงแล้วนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ปักหมุดเลยนะครับก่อนที่จะถึงตรงสถานีรถไฟเนี่ยมันจะมีหอนาฬิกาปึ๊บ จะมีหอนาฬิกาใหญ่ๆตรงนี้แล้วก็ จอดรถไว้ตรงนี้นะครับหวังว่าจะไม่โดนล็อกล้อนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าของจะหมดหรือยังคือเมื่อวานน่ะนั้นมีโทรมาจองแล้วแหละนะครับ เดินเข้ามาเรื่อยๆนะครับก็จะเจอกับสถานีรถไฟบุรีรัมย์ตรงนี้นะครับซึ่งรีวิวที่นัดดูมาเนี่ยร้านอ่ะจะอยู่ที่หน้าสถานีรถไฟเลยชื่อร้านว่าลูกชิ้นป้านกนะครับน่าจะอยู่แถวนี้นั่นไงนั่นไงนั่นไงร้านป้านกนี่ สวัสดีครับ สวัสดีที่ผมโทรเข้ามาครับผมใช่หมดของหมดยังครับเนี่ย
ใช่น้องนัทใช่ไหมคะ นี่หมดแล้วแต่เอาไว้ให้น้องนัท6 ชุดไว้อยู่
จะหมดแล้วใช่ไหม
จ้ะ
แบบหมดเร็วมากนะครับอันนี้แบบมีทอดสดๆให้กินไหมครับ
มีทอด <laughs> ให้เจ้าข้างๆทานได้จ้ะ
อ๋อก็คืออันนี้ไม่ได้ทอดมานานยังครับ
2-3 วันตั้งแต่มีกระแสน้องลิซ่านี่แหละ
อ๋อคือไม่ได้ทอดเลยขายไม่ทันเลย
แพ็คอย่างเดียวจ้ะ
แล้วนี้ผมต้องไปทอดเองแบบยากไหมครับเนี่ย
ใช่ก็ใส่น้ำมันทอด
น้ำมันทอดร้อนๆร้านนี้เด็ดยังไงครับน้ำจิ้มหรือลูกชิ้นเด็ดยังไงบ้าง
จ้ะ ตอนนี้เด็ดเด็ดที่น้ำจิ้ม แต่ลูกชิ้นก็เหมือนกัน
น้ำจิ้มเด็ดยังไงครับ
ก็เผ็ดเปรี้ยวหวาน
เผ็ดเปรี้ยวหวาน
นัวเลยรสแบบน้องลิซ่าทานเลยรสเลยตอนนี้ค่ะ
โอ้น้องลิซ่าชอบทานนี้เลย
จ้าจ้า
เดี๋ยวผมดูน้ำจิ้มใกล้ๆหน่อยทำนานไหมครับ ครับ
ไม่นานหรอกค่ะ
โอเค ชุดหนึ่งเท่าไหร่นะครับ
ชุดละ100ค่ะชุดละ100
ชุดละ100โอเค
ชุดละ 100เนี่ยพร้อมน้ำจิ้ม
เสียดายอ่ะไม่ได้กิน
จ้า
แล้วลูกชิ้นของที่นี่มันเด็ดยังไงปะครับ
ไม่ใส่แป้งเยอะ
แป้งน้อยเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ครับมีรูปวูดดี้ด้วย โอ้นี่สัมภาษณ์นี่เลย เราอยากรู้ว่าช่วงปกติเลยก่อนโควิดนะครับเมื่อก่อนแบบ 3-4 ปีที่แล้วเนี่ยวันหนึ่งขายได้วันละกี่โลครับ
อ๋อ ก็เป็น100 โล
100 โลแล้วพอช่วงโควิดนะครับ
เหลือ20 โล 30 โลประมาณนี้ค่ะ
เหลือ 20 โล โอ้โหขายไปเยอะมาก
ค่ะ
แล้วหลังจากปล่อย MV อะครับ
ปล่อย MV 3-4 วันนี้เกือบวันละ200โล
วันละ200 โลคือเยอะกว่าตอนที่ป่กติอีก
ใช ใช่ค่ะ
ลิซ่าช่วยชาติลิซ่าช่วยแบบบุรีรัมย์
ใช่ ใช่ค่ะ
แบบมีอะไรอยากฝากถึงคุณลิซ่าไหมครับ
ก็ฝากขอบคุณน้องมากนะคะที่ยังไม่ลืมลูกชิ้นยืนกินของบ้านเกิดของตัวเองค่ะค่ะ
ครับผม ได้ งั้นเดี๋ยวเราไปลองซื้อเจ้าอื่นแล้วมาจิ้มน้ำจิ้มดูนะครับมีเจ้าไหนแนะนำไหมฮะ
ค่ะ นี่ค่ะนี่ร้อนๆเลยแต่ปะเตี้ยก็ได้
ป้าเตี้ยเนาะ
ค่ะค่ะ
โอเคได้เดี๋ยวลองดูอุดหนุนกันนะครับแบบช่วยเหลือกันนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอันนี้ขายยังไงครับผม
อันนี้จะเป็นทอดแล้วไม้ละ3 บาทจ้า
ไม้ละ3 บาท
ใช่ค่ะ ทอดไม่ทันเลยค่ะ
ทอดไม่ทันเลยใช่ไหมช่วงนี้
ทอดไม่ทันเลยค่ะ ลูกค้ามารุมค่ะ
<chuckles> น่ากินมากๆเลย
น่ากินค่ะ ร้อนๆขึ้นใหม่
ร้านนี้เด็ดยังไงครับ
ๆ ก็เหมือนกันเลยค่ะ
มันเหมือนกันเลยเนาะ
แตกต่างแค่น้ำจิ้มค่ะ
แล้วน้ำจิ้มที่นี่รสชาติเป็นไงครับ
รสชาติของเราก็จะออกเปรี้ยวหวานนะ
เปรี้ยวหวาน
จ้า
เดี๋ยวเราลอง survey ร้านอื่นดูบ้างนะครับจริงๆแล้วทุกร้านเนี่ยขายเหมือนกันเลยนะครับแต่ละร้านไม่แบบร้านให้เลือกเยอะมากๆนะฮะสวัสดีครับ อ๋อใช่ครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับ อุ้ยเขาจำเราได้ด้วยน่ารักมากเราเจอแฟนคลับนะครับขอบคุณมากเลยนะครับที่ติดตาม โอเคนะครับลูกชิ้นยืนกินนะฮะเสียดายแบบป้านกแบบเจ้าเด็ดเนี่ยไม่มีน้ำจิ้มให้เรากินนะครับเดี๋ยวเรากินร้านข้างๆก่อนป้าเตี้ยแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอา ตรงเนี้ยไปใส่น้ำจิ้มของป้านกดูนะครับเพราะว่า ลูกชิ้นน่ะมันเหมือนกันรู้ไหมว่าซื้อลูกชิ้นเนี้ยห้ามนั่งกินนะทุกคนเพราะว่ามันเป็นลูกชิ้นยืนกิน ตลกไหม โอเคมาชิมกันเลยนะครับขออนุญาตกินตรงนี้แหละมันจะแบบได้ feel ข้างหลังเป็นบรรยากาศรถไฟ น้ำจิ้มเด็ดมากสัมผัสได้เลยว่าแบบแป้งน้อยอ่ะ อร่อยอร่อยให้ดูใกล้ๆ อร่อย เดี๋ยวลอง ไส้กรอกแดงบ้าง อร่อยมาก ดีคุ้มกับที่เดินทางมา5 ชั่วโมงนะครับเดี๋ยวเราลองไปใส่น้ำจิ้มป้านกดูนะผมซื้อมาแล้วครับผมแบบฝากเจิมใส่น้ำจิ้มหน่อยครับ
นี่
อ๋อจิ้ม
ต้องยืนจิ้มกินสิอย่าให้เพื่อนถ่ายยืนจิ้มเลย
จิ้มในถ้วยเลย จิ้มตรงนี้เลยใช่ไหมครับ
เออ
อ๋อโอเค
อ่า
ได้ ลูกชิ้นหมูนะฮะยั่วๆ เผ็ดเปรี้ยวหวานครบรสอร่อย ลองอันนี้บ้าง
อันนี้ลูก อันนี้ไส้กรอกสีแดง
ลองไส้กรอกสีแดงนะครับ มา น้ำจิ้มดีมาก มันต้องกินคู่กับผักด้วยใช่ไหมฮะ
ค่ะเนี่ยผักเราแถมให้
เนี่ยผักนี้
ของน้องบอกน้อง
อร่อย เนื่องจากน้ำจิ้มนัวมากนะขอใส่ลงไปคลุกในนี้เลยนะ นี่ โอ้โห ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ
จ้ะ ใช่นี่เดี๋ยวนี่เบอร์รถเบอร์อะไร
ที่สุด น้ำจิ้มร้านนี้คือที่สุด
อะไรนะคะไปในไลน์แล้วไปเรียบร้อย
อร่อยมาก ไม่เสียแรงที่เราขับรถมากี่ชั่วโมงนะพี่เอ
ใส่ลังเรียบร้อยจ้า
5 ชั่วโมงครับ
5 ชั่วโมงถ้าเกิดว่าไปปราสาทก็อีกชั่วโมงหนึ่งก็6 ชั่วโมง ถือว่าคุ้มนะครับ หรือว่าซื้อลูกชิ้นไปกินในปราสาทได้ไหม
น่าจะดีนะ
อร่อยมากเลยครับ นี่ซื้อกลับบ้านนะครับถ้าใครจะซื้อเนี่ย แนะนำให้โทรมาสั่งก่อนเนาะช่วงนี้ไม่งั้นของหมดดีนะที่เราโทรมาเมื่อวานไม่งั้นก็อดเหมือนกัน
ตอนแรกก็จะหมดนั่นแหละ
ไม่ได้นะห้าม
พอดีล็อกไว้พอดี
ไม่ลืมผมใช่ไหม กินอิ่มเรียบร้อยแล้วนะครับผมบอกเลยว่าอร่อยแน่นอนใครที่มาซื้อไปกินเนี่ยไม่ผิดหวังนะครับแล้วก็ใครที่ไม่อยากจะมารอข้างหน้าเนี่ยหรือแบบเดินไม่สะดวกเดินทางมาเนี่ยก็แนะนำว่าให้ซื้อน้ำจิ้มกลับไปก็พอนะครับผมน้ำจิ้มคือเด็ดมากแล้วก็ลูกชิ้นเนี่ยไปทอดเองได้นะฮะที่เด็ดอยู่ที่น้ำจิ้มเลยนะครับก็สำหรับวันนี้นะฮะเดี๋ยวขอตัวกลับกรุงเทพก่อนแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวไม่ทันเคอร์ฟิวนะครับผมใครที่ชอบคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ อร่อยมากเลย